สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้เราเอาใจคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการทานสุกี้หรือว่าทานชาบูนะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะเซ็นทรัลพระรามเก้ากันนะคะ มาที่ร้านที่มีชื่อว่าชาบูจังค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านขายชาบูที่ค่อนข้างจะเป็นลูกผสมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีน ไทย ญี่ปุ่น แล้วก็มีเกาหลีใต้ด้วยนะคะ และที่สำคัญร้านนี้นะคะไฮไลท์อยู่ที่เนี่ยแหละค่ะ ลูกชิ้นที่น้องแมวเหมียวตัวนี้ถืออยู่นะคะเนื่องจากว่าลูกชิ้นที่นี่แตกต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะว่า เมื่อกัดเข้าไปคำแรก คุณจะสัมผัสได้ถึงไส้ข้างในที่ไหลเยิ้มราวกับลาวาค่ะ ยุคสมัยนี้การประกอบธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารมีการแข่งขันกันสูงมากนะคะ นอกจากเทรนด์ในเรื่องของอาหารที่ใส่ใจสุขภาพ ส่งเสริมการทานผักทานปลา จะได้รับความนิยมแล้ว ถ้าร้านไหนไม่มีลูกเล่นหรือว่ากลยุทธ์ในการดึงดูดลูกค้า ต่อให้ทุ่มงบประมาณกี่ล้านต่อกี่ล้าน พนักงานในร้านอาจจะนั่งตบยุงกันได้ค่ะ แต่ว่าที่ชาบูจังแห่งนี้ไม่นะคะ เพราะเจ้าของร้านคุณตูนวรัตน์สิปภาค บอกว่าการทำธุรกิจอาหารท่ามกลางการแข่งขัน ต้องสร้างจุดเด่น เธอจึงกล้าประกาศว่าร้านชาบูของเธอเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวของประเทศไทย ที่ขายชาบูก็คือสุกี้ญี่ปุ่น โดยการนำเข้าลูกชิ้นมาจากต่างประเทศ ซึ่งลูกชิ้นที่นี่หาไม่ได้ที่อื่น ก็ดูสิคะ เมื่อกัดเข้าไปก็จะมีไส้ไหลเยิ้มชวนน้ำลายสอแบบนี้ค่ะ คือลูกชิ้นที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่น เขาบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะมีไส้เหรอคะ
ค่ะคือของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 12 ไส้ด้วยกัน จะมีชาบูจังไส้ชีส ไส้ไข่หอยเม่น แล้วก็ไส้ไข่กุ้งที่เป็นตัว signature ของเรา 3 ตัวแรกนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะเรียกเป็นลูกชิ้นนินจา ก็จะมีอย่างเช่นนินจา scallop นินจาไข่ปลา แล้วก็นินจา lobster
คือวิธีการทานนี่ทานยังไงคะ
ก็คือจริงๆเราทานได้ 2 แบบอะค่ะ ทานได้ทั้งต้มลงในหม้อสุกี้หม้อชาบู แล้วก็ทอดได้ด้วยค่ะ
น้ำซุปที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ เยอะมากมาแล้วเลือกไม่ถูก
ค่ะก็จริงๆน้ำซุปทั้งหมดเนี่ยของเราจะมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปที่เราคิดขึ้นเอง เป็นสูตรของชาบูจังเองทั้งหมดนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยอันแรกเนี่ยก็จะมีเป็นซุปเห็ดหอมเจ แล้วเราก็จะมีซุปข้น ซุปเผ็ดเป็น spicy soup นะคะ แล้วก็จะมีซุปทะเล ซึ่งจะนำรสด้วยตัวของหอยตลับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นซุปใสค่ะ เป็นซุปสต๊อกไก่
ซึ่งน้ำซุปแต่ละชนิดกว่าที่จะได้ใช้เวลาในการเคี่ยวนานไหม
นานค่ะหลายชั่วโมงมากก็อย่างสต๊อกไก่เนี่ยอย่างต่ำก็คือ 6 ชั่วโมง แต่ส่วนซุปข้นเนี่ยมันจะเป็น base ที่ทำมาจากเต้าหู้นะคะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนค่ะ และขอบอกว่าคือก่อนทานเนี่ยคุณตู่ได้แจ้งเตือนมานะคะ ว่าควรจะทำความเข้าใจนิดนึงไม่อย่างนั้นอาจจะลวกปากได้ เนื่องจากว่าลูกชิ้นมันมีไส้
ใช่ค่ะลูกชิ้นมีไส้ค่อนข้างแล้วมันจะค่อนข้างร้อนนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าไส้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นไส้ลาวาซึ่งจะไหลออกมาเลยอะค่ะ
ร้านนี้เขามีการออกแบบตกแต่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ สังเกตดูว่าเขาจำลองบรรยากาศเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ที่รถไฟใต้ดินของประเทศญี่ปุ่น โดยมีการนำเอาภาพกราฟิกสวยๆมาตกแต่ง ประกอบกับลังไม้ค่ะ ที่นำมาทำเป็นหม้อชาบู และยังนำไปประดับเป็นโคมไฟทั่วทั้งร้าน ส่วนเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะ เพราะเป็นแมวเหมียวนำโชคนั่นเอง
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าน้ำดื่มที่นี่ก็อร่อยจริงๆเลยนะคะหยิบแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะเห็นสีเขียวสดใสแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ทานไปแล้วแล้วแบบว่าเหมือนชาเขียวทั่วๆไปนะคือมันมีกลิ่นอะไรหอมๆนะ
อันนี้เป็น ชาเขียวที่เราผสมเองจากรสของผลไม้อะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมลอนค่ะ
ส่วนทางด้านนี้ค่ะเมื่อกี้ก็แอบชิมไปแล้วนะคะไหนๆมาถึงที่แล้วต้องกินให้หมดทุกรสนะคะ อันนี้ก็หอมอันนี้จะแบบให้ความรู้สึกแบบว่าสดชื่นเนาะ
อันนี้จะเป็นชาเขียววานิลา cinnamon นะคะ แล้วเราก็จะผสมมะนาวลงไปอีกนิดนึงอะค่ะ
ส่วนทางด้านนี้ล่ะคะ
ชาเขียวเผือกค่ะ
ฮะตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ไหมคิดว่าน้ำช็อกโกแลต
ไม่
<laughs> ชาเขียวเผือกเหรอ อร่อยค่ะโอ้น้ำที่นี่เด็ดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากน้ำแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราทานชาบูกันจนอิ่มท้องแล้วและถ้ายังไหวนะคะแนะนำเลยค่ะเมนูจานเดียวแบบนี้อันนี้คือข้าวอะไรคะ
อันนี้จะเป็นข้าวผัดกิมจิไข่กุ้งค่ะ
กิมจิแล้วก็มีไข่กุ้งด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นผสมกัน
และส่วนทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นขนมนะคะมาที่นี่แล้วทานลูกชิ้นไหลเยิ้มแล้วต้องทานลาวาตัวนี้
ค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต green tea lava ค่ะ
รับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการฉีกกฎเดิมๆในการทานชาบูหรือว่าทานสุกี้นะคะเอาละค่ะสำหรับร้านแห่งนี้นะคะอยู่ที่
ชั้นใต้ดินนะคะเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ที่เซ็นทรัลที่เชียงใหม่แล้วก็หาดใหญ่ค่ะ
เรียกได้ว่าทานกันจนอิ่มท้องแน่นอนเลยนะคะตามเวลาเปิดปิดห้างกับชาบูจังวันนี้ขอบพระคุณคุณตู่นะคะขอบพระคุณค่ะ หมดเวลาของเจาะทั่วไทยแล้วค่ะถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ